ข้าวหมกไก่ครับ ราคา 45 บาท นานๆทีกินครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับ คลีนไม่คลีนยังไงครับ ซึ่งข้าวหมกไก่มันไม่คลีนอยู่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวหน้าเรามาดูครับ ส่วนที่เป็นข้าวนะครับเขาไม่คลีนอยู่แล้วนะครับเขาผ่านกรรมวิธีการหมกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาใส่มาใส่อะไรน้ำกะทิ ถ้าเป็นน้ำกะทินะ มันคลีน ถ้าเป็นกะทิอ่ะกะทิมันคลีนนะครับ หลายคนเขาจะผิดว่ากะทิไม่คลีนกะทิมันคลีน แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรแบบนี้ ผมไม่มีความรู้ ส่วนก็คือไก่นะครับ ไก่มันคลีนอยู่แล้ว แต่เขาจะหมกไก่ก็คือในข้าวนะครับ ถ้าว่าคือไอ้ส่วนประกอบของข้าวไม่คลีนก็ไก่มันก็ไม่คลีนแต่ไก่มันคลีนนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มหวานนิดหน่อยกินได้ครับ แล้วก็ไอเห็นไหมครับกระเทียมเจียวนี่ไม่คลีนนะครับ ใช้น้ำมันพืชนะครับ ไม่คลีนนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับไอ้แตงกวาไอ้ผักชีนี่คลีนน้ำจิ้มก็หวานนิดหน่อยครับ แล้วก็น้ำซุปก็ไม่คลีนอยู่นะครับ ส่วนมากเขาจะใส่ชูรสนะครับ นี่ครับนานๆทีกินนะครับ กินได้ครับ ไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้ทำให้อ้วนขนาดนั้นครับ ร้อยแรงครับข้าวหมกไก่ครับ